สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเบลพารวยนะคะ น้องเบลพารวยค่ะ กลับมาเจอกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายทอดสดกันหลายวันเลยเนาะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับแนวทางชี้ขาดล่างจ้ะ เอาไปใส่หมดล่ะ คือบ่มีคนเบิ่งจักคน 0 คน
ไม่ได้
ชี้ขาดล่างนะคะคุณผู้ชม มื้อนี้ไปนวดมาค่ะ เบิ่งสังเกตว่าไหล่เบลนะมันสิใหญ่มากเลยตรงนี้ เพราะว่าไหล่เบลมันเป็นพังผืดเป็นก้อนติดแล้วค่ะตรงนี้ พังผืดเป็นก้อนเลย ไปนวดมามื้อนี้ทรงสิเป็นไข้เลยค่ะบัดนี้ เพราะว่าเขาเจ้าก็แก้อาการเนาะ เอาอย่างใหญ่เลย ทั้งศอก ทั้งแขน ทั้งนิ้ว โอ้ย ทั้งฮีดเอา เนี่ย อาการหนัก เห็นบ่คะ เป็นโตโนอยู่นี่ ไหล่ปวด ปวดไหล่ตรงนี้อ่ะ เป็นก้อนพังผืดติดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพิทักษ์ คุณสุชาดา คุณอนนท์ คุณนงลักษณ์ คุณแพรว อ่านไม่ออกค่ะ น้องเปรมเหรอ คุณดี คุณสมหมาย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เสียงอ่อยๆ แน่จักหน่อยเด้อค่ะ เจ็บคิงก่อน แต่บ่ทันได้อาบน้ำดอก ก็ว่าอาบน้ำแล้วก็สิกินยาพารา แล้วก็พักผ่อน ว่าคันบ่กินคิดว่านอนบ่ได้ มันเจ็บคิง <laughs> ตอนนี้ ไปนวดไสเขาเจ้าก็ว่าเบลนี่อาการหนัก นวดหนักคัก นวดหนักคัก เอาครับ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะจ้า คนละหนึ่งแชร์ กล้องคือสดคักแท้ ปรับเนี่ย ปรับสักหน่อย อายคุณผู้ชม ขอขึ้นทางเพจมั้งนะ เพจ มาแล้วจ้า มาแล้ว ชี้ขาดล่างนะคะ หลายคนก็ถามหารอคอยกันเยอะนะคะ หลายคนถามหารอคอยกันเยอะ สำหรับชี้ขาดล่างขอกันมาตามให้แล้วนะคะ มาแล้วชี้ขาดล่าง งวดที่ผ่านมาเข้าเลขวิ่งเนาะ วิ่งล่าง 8 วิ่งล่าง 8 เข้าเต็มๆ แต่จับคู่ไม่ได้เนาะ จับคู่ก็ให้อะไรอ่ะ 88 กับ 87 หรือเปล่า 87 88 มันออก 85 แต่ว่าเขาวิ่ง 8 มันเข้าอะค่ะ ให้ดูก่อน ให้ดูงวดเก่าก่อน นี่งวดเก่าค่ะ นี่งวดเก่า นี่งวดเก่าเนาะ วิ่ง 8 88 แล้วก็ 89 นะคะ วิ่ง 8 88 แล้วก็ 89 เข้า 8 เต็มๆนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ให้ดูก่อน วันนี้เบลตามให้แล้วนะคะ ใครรออยู่ขอกำลังใจคนละ 1 แชร์ให้ด้วยนะคะ 1 แชร์ 1 ไลค์ให้กำลังใจทางแอดมินด้วย 65 ฝันบ่ ฝันบ่ ฝันซื้อโลดค่ะ คันเฮาฝันได้ซื้อโลด บ่ต้องไปตามไผ ตามเอาเลขฝันตัวเองนี่ล่ะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดยาวนานเนาะ สัก 10 นาที เพราะแอดบ่ค่อยนั่นปานใด <laughs> แอดมินยังเมื่อยอยู่ ตอนนี้ล้าอยู่ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังจ้า ถึง 500 คนหรือยัง เดี๋ยวให้ดูเลข 500 กว่าคนแล้ว แสดงว่าพากันรอคอยชี้ขาดล่างกันหลายคนอยู่นี่ แสดงว่าแม่นบ่ แม่นบ่จ้า อ่ะ งวดนี้ชี้ขาดล่าง 2 พฤษภาคม 2568 นะคะ จดเลยนะคะ จดเลย ชี้ขาดล่างงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 จดเลยค่ะ วิ่งล่างฟันไปที่ 5 นะคะ วิ่งล่างฟัน 5 วิ่งล่างฟัน 5 ค่ะ วิ่งล่างฟัน 5 นะคะ จับคู่ 2 ตัว 2 หางเหมือนเดิมค่ะ 50 แล้วก็ 51 50 แล้วก็ 51 นะคะ 50 กับ 51 จ้า เดี๋ยวให้เบิ่งตัวเลข ให้ดูใบจริงนะคะ เดี๋ยวให้ดูใบจริง สำหรับชี้ขาดล่าง ชี้ขาดล่างนะคะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ฟันล่าง 5 นะคะ ฟันล่าง 5 50 กับ 51 นะคะ ถือว่าเป็นเลขดังนะคะ ถือว่าเป็นเลขดัง 50 51 นี่ก็มาหลายสำนักเหมือนกันนะคะ หลายสำนักที่ให้เลขนี้นะคะ วันนี้ก็บ่รู้จะเป็นจั่งใดคือกันเด้อค่ะ ก็เอามาฝากอย่างที่เบลบอกว่ามันเป็นเพียงแนวทางเนาะ เบลลงทางเฟซบุ๊กนะโอ้ย กะด่ากระจุยกระจาย ด่าก็คือสิด่าโพด มันเป็นเพียงแนวทางอีหลีเด้ค่ะ เฮาแจ้งตลอดว่าเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จั่งซี้เฮาบอกอยู่ประจำเนาะ เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพแหน่เด้อ คันเฮาบล็อก คันว่าเฮาบล็อก เอ้า มันก็จำเป็นต้องบล็อกเด้ค่ะ เฮาสิไปเก็บไว้เฮ็ดหยังเนาะ เขาคนมาด่าเฮาแม่นบ่ เฮาเสียสุขภาพจิต เฮาก็ต้องบล็อกแม่นบ่ค่ะ ถูกบ่ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ดูเฉยๆก็ได้ หรือว่าเลื่อนผ่านไปเลยก็ได้ ไม่ต้องมาไลค์ ไม่ต้องมาแชร์อะไรค่ะ เลื่อนผ่านแค่นั้นแหละ บ่ค่อยเห็นไลฟ์สดจ้า ช่วงนี้ออกนอกพื้นที่ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดค่ะ ออกนอกพื้นที่ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์สด เราจะไลฟ์สัก 10 นาทีนะคะ เลขสวยดีใช่ไหมคะ คุณวิรุธ คุณเมลมาทัน ทันจ้า แคปเลย ทัน ทันอยู่ แคปเลยค่ะ
เอา เงียบจัง
ได้ 502 ใบใช่ไหม จัดไปค่ะคุณผู้ชม เคยคิดตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก อ้าว เป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วย ไม่ชมว่าตัวเองสวย ให้ชมแมวที่ไหน
สวย รักอีกด้วย ชมตัวเอง จริงสวย คิดว่าตัวเองเป็นคน แค่ก็มองกระจก ยังแมวได้ โอ้ย จะตัวเสวย
ขอ3ตัวด้วย อันนี้เลขล่างนะคะ ไม่มี3ตัวจ้ะเลขล่างไม่มี3ตัวตามนี้เลย จันทบุรีครับผมอ่ะ พ่อละบานี่อย่าเบิ่งโดนไลฟ์เวสิถึกปิดช่องอีกที่ตามหาเดี๋ยวมาเจออีกที่บานนี้ <laughs> ช่วงที่หายไป4 เดือน ตามล่าหาตัวเบลกันใหญ่เลยใช่ไหมไม่เจอเบลอลิชามาทัก FC หน่อยเร็ว
ฮะ
มาทัก FC หน่อยเร็ว
โอเคค่ะ
ชี้ขาด ชี้ขาดล่างเขาทำยังไง ชี้ขาดเขาทำยังไง เซียนบางแคเดี๋ยวตามให้ค่ะพี่ชูมณีเดี๋ยวรอก่อนนะคะ <laughs> ตามให้จ้าตามให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะคะอ่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบลด้วยเนาะเบลไปอาบน้ำกินยาก่อนค่ะร่างกายบ่ไหวแล้ว เจอหมอนวดขั้นเข้าไปเจ็บไปหมดเลยตอนนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้างวดที่แล้วเข้าจ้าเข้าวิ่ง8เข้าวิ่ง8แต่จับคู่ไม่เข้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ใครมาไม่ทันไปดูย้อนหลังเลยจ้า สวัสดีค่ะ ผู้ใดมาบ่ทันไปเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะ ย้อนหลังได้เลย ให้เบลมียอดวิวเนี่ยค่ะ บางที่คุณผู้ชมบ่เบิ่งเลยแหม เลขเข้าก็บ่เบิ่ง